สวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้จะมาทำแกงอ่อมหมูสับ ใส่มะเขือให้ดูจ้า นี่น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวจะใส่พริกแกงเข้าไป จะรีบๆทำจ้ะพี่น้อง ใส่พริกแกงเข้าไปนะคะ ใส่พริกแกงเข้าไปเลยจ้า ตำน้ำพริกแกงแล้วก็ใส่เข้าไปจ้า เดี๋ยวจะมารวนหมูจ้า ใส่น้ำไม่เยอะหรอก เพราะว่าแกงนิดเดียวจ้ะ แต่ว่าน้ำพริกแกงเนี่ยเยอะเลยนะ พริกแกงเนี่ยเผ็ดแน่นอนจ้ะ ใส่พริกแห้งเข้าไป ตำข่าตะไคร้ หัวหอมกระเทียม แค่นี้แล้วจ้ะ ไม่มีอะไร เราจะใส่พริกเข้าไป ใส่พริกแห้งเข้าไป เดี๋ยวรอให้นั่นก่อน จะมารวน <coughs> กลิ่นฉุนละ แกงอ่อมจ้า แกงอ่อมหมูสับใส่มะเขือจ้า แกงอ่อม แกงอ่อม <coughs> ใส่หมูสับเข้าไป จะได้รวนกันทีเดียวเลย หมูสับเข้าไป ใส่น้ำไม่เยอะนะก็ใส่ เพราะมะเขือของเราก็มีอยู่นิดเดียว มะเขือไม่เยอะ มีอยู่ 10 กว่าลูก ถึงก็เปล่า 10 ลูกนะ ก็จะแกงก็จะใส่ ก็จะอ่อมก็จะใส่น้ำไม่เยอะนะ เดี๋ยวรอให้นั่นก่อนจ้า เดี๋ยวรวนให้หมูมันสุกก่อน แกงอ่อมหมูสับใส่มะเขือจ้า พอดีมีหมูสับมันเหลืออยู่ มีมะเขืออยู่ ก็เลยเอามาทำอ่อมซะเลย เดี๋ยวรวนอีกสัก 2 นาที อีกนาทีนึงพอละ เอาใส่ใบมะกรูดเข้าไปเลย เอา ใส่ใบมะกรูดเข้าไปเลยจ้า โอเคแล้วทีนี้เดี๋ยวจะมาใส่น้ำ แกงไม่เยอะแยะอะไรนะมะเขือมีอยู่นิดเดียวก็จะใส่น้ำประมาณนี้แหละ เอาใส่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวรอให้เดือดมาเจอกันจ้า มาจ้าแกงของเราก็เดือดแล้วทีนี้เราจะมาปรุงรสแล้วจ้า ปรุงรสก็จะใส่น้ำปลาร้าเข้าไปนะคะใส่น้ำปลาร้าแกงอ่อมจ้า ใส่น้ำปลาร้าประมาณนี้นะคะตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย ตำน้ำพริกแกงเราก็ใส่เกลือไปแล้วทีนี้จะใส่น้ำปลา โอ้ใส่หมดพอดีน้ำปลาหมดพอดีจ้ะ เอาเปิดไฟแรงก่อน เดี๋ยวจะใส่มะเขือ เอามาชิมก่อนทีนี้มาชิมก่อน แกงน้ำน้อยๆนะจ๊ะ แกงน้ำไม่เยอะเอาขลุกขลิกพอ เดี๋ยวมาชิมก่อนจ้า อร่อยแซ่บแล้ว อร่อยแซ่บแล้วจ้ะ เลี้ยวใส่มะเขือเข้าไปเดือดน้ำเดือดแล้วใส่มะเขือเนี่ยมีมะเขืออยู่นิดเดียวเอง มะเขือประมาณ10 ลูกได้เนี่ย ก็จะมาแกงน้ำก็เยอะอีกแหละไม่มีผักอะไรใส่แล้ว เดี๋ยวต้มให้น้ำมันเหลือน้อยกว่านี้ก่อน น้ำเยอะเกิน น้ำเยอะเกินเด้อเดี๋ยวจะต้มให้มัน น้ำเหลือน้อยกว่านี้ก่อน ใส่น้ำเยอะเกินจ้า ก็จะอ่อมก็จะใส่ไป ใส่ต้นหอมไปก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ทำแกงกินง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ อร่อยแล้วอร่อยแล้ว อร่อยแล้วเดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆจ้ะเดี๋ยวมาเจอกันจ้า มาจ้าทีนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะสุกแล้วจ้าเดี๋ยวขอชิมอีกสักนิดหนึ่งนะคะ แซ่บแล้วแซ่บแล้วทีนี้ก็ใส่ต้นหอมเข้าไปเป็นอันเสร็จสรรพแล้วจ้า แกงง่ายๆแต่ได้รสชาติจ้ะแกงง่ายๆแต่ว่าอร่อยจ้า จ้าแค่นี้แล้วจ้าไปแล้วจ้า